สวัสดีครับ ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงเย็นนะครับของ วันที่ทุกคนนะครับไปที่วังน้ำเขียวนะครับ ไป ยุทธการพญานาค สยบกิ้งกือนะครับ ยูทูบเบอร์แล้วก็ลุงพลนะครับแล้วก็ไปเจอกับทนายตั้มอยู่ที่วังน้ำเขียวนะครับ ที่ ตลาดน้อยบ้านลุงพลนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับบรรยากาศ ช่วงเย็นๆนะครับ ที่ตลาดน้อยบ้านลุงพลนะครับช่วงนี้ เห็นไหมครับว่างเลยครับไม่มีคนเลยนะครับแต่ว่าช่วงเช้ากับช่วงบ่ายๆนะมีคนเยอะอยู่ครับ นี่ครับคือ ตลาดน้อยบ้านลุงพลในตอนนี้นะครับ นี่ครับ ภาพแบบนี้นี่หลายๆคนคือ คง อาจจะไม่เคยเห็นนะครับเพราะว่า วันนี้ไม่มียูทูบเบอร์นะครับยูทูบเบอร์มีน้อยมากนะครับที่นับกลางวันก็นับได้ประมาณ10ช่องนะครับที่อยู่นะครับก็เป็นช่องที่อยู่บ้านกกอกนี่โดยตรงนะครับนี่ร้านค้าที่เปิดอยู่ก็มีร้าน ในโพธิชาแนลนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไป คุยกับน้องในนะครับว่าทำไมถึงไม่ไปที่ วังน้ำเขียวกับเพื่อนๆ YouTube นะครับเนี่ยร้านน้องในเปิดทำการปกตินะครับ สวัสดีครับน้องในครับ
อ้าวสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม
น้องในทำไมไม่ไปวังน้ำเขียวไปสยบ กิ้งกือกับเขา
เพราะว่าเหตุผลหลายๆอย่าง แล้วก็ที่สำคัญภารกิจของผมก็คือ
ครับ
อยากถ่ายทอดมุมนี้อยากเป็นหูเป็นตาอยากสอดส่องดูแลตรงนี้มากกว่านะ
อ๋อครับ
ครับผม
อยากทำหน้าที่ดูแล
ครับ
ในตอนที่เพื่อนๆไม่อยู่
ใช่ครับเพราะว่าทุกคนไปหมดเลย
ครับ
ทุกคนหมู่บ้านยูทูบเบอร์ก็ไม่มีใครเปิดไฟ
อืม
บ้านปลาซอก็ไม่มีใครเปิดไฟ แล้วหมอหนุ่มก็ไม่อยู่
ครับ เออ
ถ้าไปกันหมดนะผมว่า เรามันก็น่ากลัวอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นก็อยู่ตรงนี้สักคนหนึ่งก็ยังดีนะฮะจะได้เป็นหูเป็นตาใช่ครับผม
ใช่ ครับเป็นหูเป็นตา เพราะว่าอย่างเมื่อคืนนี้พี่ก็ดูไลฟ์สดจาก
ครับ
น้องในโพธิชาแนลอยู่นะครับก็สำรวจแล้วก็ดูหลายๆที่เป็นหูเป็นตา
ครับ
ได้ดีมากๆเลยนะครับก็ FC หลายๆท่านก็รอดูอยู่นะครับว่าวันนี้
ครับผม
น้องในโพธิชาแนลจะรายงานเหตุการณ์ที่บ้านลุงพลให้ดูนะครับว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
ครับผมครับ
ครับก็ฝากดูแลแทนทุกคนด้วยนะครับ
ได้ครับครับผมครับผม
น้องในโพธิชาแนลนะครับ
จะดูแลให้ดีที่สุดนะ
ก็จะ ครับก็จะสำรวจตลาดน้อยบ้านลุงพลนะครับ จะดูแลนะครับช่วงกลางคืนนะครับว่าเหตุการณ์อะไรขึ้นก็ติดต่อผู้ใหญ่บ้านได้ทันทีเนาะ
ครับผม
ครับผู้ใหญ่บ้านก็มาดูแล ความปลอดภัยให้กับลูกบ้านตอนกลางค่ำกลางคืนดีด้วยนะครับ นี่เรามาดูตลาดตอนนี้นะครับ นี่ ท้องฟ้าสวยมากนะครับ เหมือนฝนจะตกนะครับ นี่ครับ ร้านค้าที่เปิดอยู่ก็นี่ครับ เป็นร้านขายกล้วยเนี่ยนะครับ ของน้องเบียร์นะครับ นี่เห็นไหมครับ กล้วยหวีใหญ่ๆทั้งนั้นเลยสวยๆนะครับ หวีนี้หวีใหญ่มากนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นกล้วยนะครับ กล้วยหอมสุก สุกเขียวเขาเรียกครับ หวีใหญ่ๆนะครับ นี่ร้านผ้าก็เปิดตามปกตินะครับ ถึงไม่มีคน เท่าไหร่ก็ยังเปิดต้อนรับ สำหรับ FC ที่มานะครับ ช่วงเย็นๆนี้ก็ยังมาได้นะครับ นี่ก็คือบริเวณที่หน้าบ้านลุงพลนะครับ นี่ก็มีป้าสานะครับ นั่ง ไลฟ์สดอยู่เนี่ยครับ <laughs> อ๋ออ่านไลฟ์สาวปานเหรอครับ ป้าครับ อ๋อสาวปานไปรับลูกก็เลยฝากช่องไว้กับป้าสานะครับ นี่ครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ เนี่ย ลมเย็นสบายนะครับ เย็นๆนะครับ นี่ร้านทางนั้นก็ร้านป้าคำใสนะครับ เปิดอยู่นะครับ อันนั้นก็เป็นร้านของ น้องมะต่อยนะครับ นั่นก็เป็นร้านของเจ๊รวยนะครับ ก็เปิดอยู่นะครับ นี่ครับมาดู องค์พ่อปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ องค์สวยสง่านะครับ พลิ้วงดงามมากๆเลยนะครับ นี่ ดูเมฆนะครับ เมฆสวยมากๆเลยครับ ตอนนี้คล้ายๆว่าบรรยากาศคล้ายๆว่าจะครึ้มฝนนะครับ เมฆฝนนะครับ นี่ เราจะพาชม พ่อปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ นี่นะครับ พ่อปู่ปาริจิตนาคราชในวันที่มียุทธการ สยบกิ้งกือครั่งนะครับ นี่นะครับในวันที่มี ยุทธการพญานาคสยบ กิ้งกือครั่งนะครับ วันนี้ก็ได้ข่าวว่าทนายนะครับ ทนายหรือทะเนะครับที่ เขาพูดถึงกันนะครับ มาที่วัดดานพระอินทร์นะครับ แล้วก็มีการหกล้ม แล้วก็ มีบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ แล้วก็จะมี เห็นว่าหัวชนประตูหรืออะไรเงี้ย ขับรถชนประตูอย่างเงี้ยครับ นี่แหละครับก็คืออิทธิฤทธิ์ของ พญานาคสยบ กิ้งกือครั่งนะครับ เห็นไหมครับ สวยงามไหมครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ท้องฟ้าสวยนะครับ ท้องฟ้าสวยจริง ๆ ครับนี่องค์พ่อปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ หาดูได้ยากนะครับ ภาพแบบนี้นะครับ วิวแบบนี้ท้องฟ้าแบบนี้นะครับ ดูกันให้เต็มๆเลยนะครับ สวยงามไหมครับ นี่เห็นแล้วยังอึ้งเลยนะครับว่า องค์พ่อปู่ปาริจิตนาคราชเนี่ยสวยงามจริง ๆ ครับ ดูสง่างามนะครับ พริ้วนะครับ อ่อนช้อยงดงามมาก ๆ เลยครับ